ค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 33 นะคะ ผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมมีรายชื่อผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
ผู้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor
หายนะ
พิสารพัฒนพิระเดช เชคสเปียร์ต้องตาย
พออยู่ไหวไหม
อนันดา เอเวอริงแฮม แดนสาบ
เคยได้ยินว่าคนจะตาย
นัทกิจจริต วัยหนุ่ม 2544
เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายให้พี่
เจฟ ซาเตอร์ วิมานหนาม
หนอนที่ตื่นเช้าอ่ะ
พุทธิพงศ์อัศรัตนกุล หลานม่า และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor
รางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 33 สาขาผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ จากภาพยนตร์เรื่องหลานมาพุทธิพงศ์อัศรัตนกุล
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สบายๆเลย ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะเอ็มว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะ มุ้ย
คุณ Billkin ของพวกเรานะฮะ
เฮียคุยเรื่อง สบายๆนะ
เอาแฟนๆส่งเสียงหน่อยเร็ว เรียนเชิญเลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับเรียนเชิญท่านบนเวทีเลยฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณทิติยาที่ให้เกียรติประกาศและมอบรางวัลนะครับผมและแน่นอนนะครับคุณพีรพันธ์และคุณธีรพันธ์ที่ให้เกียรติเชิญรางวัลครับ
ครับก็ขออนุญาตขอบคุณกรรมการทุกท่านเลยนะครับที่ ให้รางวัลนี้กับผมนะครับขอบคุณ GDH นะครับที่ ให้โอกาสผมได้ มีโอกาสได้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตนะครับแล้วก็ รางวัลนี้มันมีคุณค่ากับผมมากเพราะว่า หลานม่าเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดของผมเลยนะครับตั้งแต่ผมทำงานมาแล้วก็ ตลอดทุกช่วงเวลากับหนังเรื่องนี้มันมีคุณค่ามากๆแล้วก็ อย่างที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะพูดตลอด ว่าการทำหนังเรื่องนึงมันเป็นเหมือนงานกลุ่มที่ ทุกๆภาคส่วนเรารวมเป็นหนึ่งเดียวอะไรเงี้ยแล้วผมว่าหมายถึงว่ารางวัล การแสดงมันก็เป็นผลลัพธ์ ของการทำงานในภาคส่วนอื่นๆที่ประกอบทำให้ ผมมีโอกาสได้สร้างชีวิตให้กับเอ็มออกมาอย่างเต็มที่นะครับขอเสียงให้กับทีมงานทุกๆคนนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณคนดูทุกคนที่ รักหนังเรื่องนี้มากๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณเป็นพิเศษขอบคุณพี่เก้งพี่วันนะครับแล้วก็ พี่พัฒนะครับ ผมได้พี่ชายเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับจากการทำงานแล้วก็สุดท้ายอยากขอบคุณครูเชลจาก acting นะครับช่วยผมมาตั้งแต่ก่อนที่จะ ในตั้งแต่วันที่ผมไม่มี ความมั่นใจทางการแสดงจนพาให้ผมกลับมาสนุกกับมันได้ครับขอเสียงให้ครูเชลด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณ Billkin ด้วยฮะ นี่คือนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปีครับ กับผลงานหลานม่า